สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูฉู่ฉี่ปลาทูครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราเลยก็จะเป็นปลาทูสดนะครับ ก็จะนำมาหั่นบ้างนะครับ 1 เส้นนะครับ หน้าหลังเลยนะ ตามด้วยพริกซอยแล้วก็ใบมะกรูดซอยครับ ตามด้วยพริกแกงนะครับ ก็เป็นพริกแกงกลางนะครับ ตามด้วยกะทิครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวกะทิแล้วก็จะมีหางกะทิครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็ไปลงมือทำกันเลยครับ ก็ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำกะทิลงไปครับ ตามด้วยพริกแกงครับ จากนั้นก็ติดแก๊สได้เลย เราจะมาเคี่ยวกะทิกับพริกแกงให้แตกมันกันก่อนเลยนะครับ ระดับไฟที่เราใช้ก็เป็นระดับไฟอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดให้เพื่อนๆไปดูทีละขั้นตอนเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็เคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราจะเคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ด้วยไฟอ่อนจนแตกมันแบบนี้ครับ เพื่อนๆก็ได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำหางกะทิใส่ลงไปได้เลยนะครับ ค่อยๆเติมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆเช็คดูนะครับ ค่อยๆเติมหางกะทิลงไปนะครับ ถ้าเกิดมันยังข้นไปนะครับ ก็ใส่ลงไปอีกนิดนึงครับ นี่ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำมันเดือดกลับขึ้นมานะครับ เราก็จะมาปรุงรสชาติกันครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ พอให้มันได้ท่วมปลาทูนะครับ พอน้ำของเราเดือดกลับขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็มาปรุงรสชาติกันเลย ปรุงแค่2อย่างก็พอนะครับ ก็เป็นน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนะครับ สักเล็กน้อยนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ มันจะหวานจนเกินไป เราแค่ตัดลงไปนิดเดียวพอนะครับ พอให้มันมีความกลมกล่อมนะครับ ด้วยความเค็มเราก็จะใช้น้ำปลานิดนึง แล้วก็พริกแกงของเราก็มีความเค็มอยู่แล้วหน่อยหนึ่งนะครับนะ จากนั้นเราก็ใส่ปลาทูลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นระดับไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะรอให้มันสุกไปทีละด้านนะครับเพื่อนๆ พอมันสุกด้านหนึ่งแล้วเราก็กลับได้เลยครับนะ ระหว่างที่เรารอปลาทูสุกนะครับ เราก็จะใช้ตะหลิวนะครับ เขี่ยตรงก้นกระทะด้วยนะครับ ระวังมันไหม้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันทำจนน้ำมันระเหยแห้งจนเกินไป เราสามารถนำหางกะทิมาเติมได้นิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ พอทุกอย่างได้ที่รสชาติได้ที่ลงตัวสุกทั้ง2ด้านแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราก็เอาใบมะกรูดนะครับ โรยลงไปได้เลย แล้วเราก็เหลือไว้นิดนึงนะครับ เหลือไว้นิดนึงพอตกแต่งหน้าด้วยนะ นี่นะครับเราก็นำปลาทูนะครับกลับไปกลับมาให้ความหอมมันทั่วพริกแกงเลยนะครับนี่ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับนะ ถ้าเกิดใครทำทานเองนะครับก็อย่าลืมใช้ช้อนนะครับจิกดูเนื้อปลาทูด้วยนะครับระวังมันไม่สุกด้วยนะครับมันจะทำให้คาวนะ พอเรา ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็ตักใส่จานก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูฉู่ฉี่ปลาทูง่ายๆของเราในวันนี้นะครับบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับเตรียมข้าวสวยร้อนๆกันไว้ได้เลยนะครับ ตกแต่งด้วยพริกซอยแล้วก็หอมซอยที่เราเหลือไว้นิดนึงนะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อร่อยมากๆด้วยถ้าหากใครยังไม่เคยทำเมนูนี้ทานก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ